ขอลองอุดก่อนได้ไหมอะคะ
ฟันซี่นี้ผุทะลุโพรงประสาทฟันไปแล้วไม่สามารถอุดได้แล้วนะคะ
อุดไม่ได้แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ ต้องรักษารากฟันหรือไม่ก็ถอนออกนะ
ลองอุดก่อนไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าอุดไปจะเป็นการขังเชื้อโรคไว้ข้างในทำให้เกิดการอักเสบภายในรากฟัน จะมีอาการพวกปวดบวมหรือว่าเป็นหนองได้ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ปวดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าหมออุดไปจะทำให้คนไข้เกิดมีอาการปวดขึ้นมาได้ บางทีปวดมากๆเลยนะคะ
ขอลองอุดก่อนได้ไหมอะคะ
ฟันซี่นี้ผุทะลุโพรงประสาทฟันไปแล้วไม่สามารถอุดได้แล้วนะคะ
อุดไม่ได้แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ ต้องรักษารากฟันหรือไม่ก็ถอนออกนะ
ลองอุดก่อนไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าอุดไปจะเป็นการขังเชื้อโรคไว้ข้างในทำให้เกิดการอักเสบภายในรากฟัน จะมีอาการพวกปวดบวมหรือว่าเป็นหนองได้ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ปวดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าหมออุดไปจะทำให้คนไข้เกิดมีอาการปวดขึ้นมาได้ บางทีปวดมากๆเลยนะคะ
ขอลองอุดก่อนได้ไหมอะคะ